ครับเพื่อนๆวันนี้ก็มีเมนูอาหารอีกแล้วผม ไข่ชุบแป้งทอดครับผม หรือไข่เจียวก็ได้ครับเพื่อนๆ ใส่ผักมีผักขา มีผักต้นหอมแล้วก็ มี มีพริกสองมาสามเม็ดครับเพื่อนๆเพิ่มรสชาตินะครับเนาะ ก็ทำอยู่ทำกินอยู่เมืองนอกครับเพื่อน ก็ไม่ได้เลิศหรูอะไรครับผม ประมาณนี้เน้นการทำงานครับเพื่อนๆเรามาอยู่เมืองนอกก็ Sureeก็ไม่ได้กินอยู่หรูกินแพงแต่อย่างไรนะครับเนาะ นี่ครับผมวิถีของคนอยู่เมืองนอกประมาณนี้เลย กินแบบธรรมดาครับผม กินแบบธรรมดา ก็ทอดกินกับ น้ำพริกครับเพื่อนๆกินกับน้ำพริก พริกผงก็อร่อยครับเพื่อนๆ แจ่วฟ้านะครับเนาะ ก็มีผักขาครับเพื่อนๆต้นหอม แล้วก็พริก หมักสามรสครับผมก็มีรสดี ผงนัวน้ำปลา ซอสนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆเพิ่มความรสชาติลงไป ไม่มีสูตรตุยตัวครับเพื่อนๆชอบแบบไหนก็ทำกินแบบนั้นนะครับเนาะ ไม่มีสูตรตุยตัวนะครับ หอมฟุ้งเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นครับหอมมาก หอมฟุ้งทะลุจอเลยครับผม ทอดให้ผักสุกๆสักหน่อยครับเพื่อนๆนะครับเนาะ ก็ได้คุณค่าทางอาหารไข่ให้ โปรตีนผักให้วิตามินนะครับเนาะต่างๆ สองอย่างรวมกันก็ มากด้วยประโยชน์ครับเพื่อนๆ ก็Sureeทำกินบ่อยครับเพื่อนๆเพราะ เน้นการทำงานนะครับเนาะเพราะอยู่เมืองนอกก็ไม่ได้กินหรูอยู่แพงนะครับเพื่อนๆ หอมฟุ้งทะลุจอแบบนี้เพื่อนๆครับอยากให้เพื่อนๆได้มาสัมผัส หอมมากกลิ่นหอมทะลุจอมากเลยครับผม มานี่ ทอดให้ผักสุกๆหน่อยครับเพื่อนๆ ครับเนาะ ทอดผักสุกแล้วก็ ครับผม หอมไหมครับเพื่อนหอมทะลุจอเลย หอมมากเมนูอาหารแบบนี้ ไม่ได้กินนานแล้วครับเพื่อนๆ ก็ ถามว่ากินไม่ได้กินนานไหมก็อาทิตย์สองอาทิตย์ทำกินทีนะครับเนาะ เพราะว่า เป็นอะไรที่ชอบมากครับผมเมนูอาหารแบบนี้ กินกับแจ่วแบวแจ่วบองก็อร่อยแจ่วกะปิก็อร่อยครับเพื่อนๆหรือถ้าไม่มีจริงก็แจ่วพริกป่นก็แซ่บนัวครับผม นะครับเด้อ ก็ ให้ไข่สุกสักหน่อยนะครับเนาะ เพราะว่าเราทอด ใส่ผักครับเพื่อนๆ ให้ผักสุกสักหน่อยแล้วก็จะแซ่บมากครับผม ประมาณนี้เลยเพื่อนๆ ก็ไม่ได้กินหรูอยู่แพงเด้อพี่น้อง ถึงจะมาทำงานเมืองนอกก็ได้ <laughs> ครับผม ครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณทั้ง เพื่อนๆครีเอเตอร์ให้กันครับผม ทุกกำลังใจจากเพื่อนๆขอบคุณมากครับ ขอบคุณ จากใจสุรีครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยครับ พ่อครัวทำอาหารครับผมเพื่อนๆประมาณนี้ ขอบคุณเพื่อนครีเอเตอร์ด้วยกันขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิป สุรีก็ประมาณนี้ครับผมอยู่เมืองนอก กับเมนูอาหารง่ายๆครับเพื่อนๆนะครับเด้อ ประมาณนี้เลยครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณผู้ สนับสนุนขอบคุณ เพื่อนๆครีเอเตอร์ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมขอให้มีความสุขเจริญปังๆดังๆทุกช่องทุกบ้านนะครับกับเมนูอาหารวันนี้ กับสุรีครับผม ทอดไข่ เจียว ใส่ผักหรือจะทอดผักใส่ไข่ก็ได้ครับผมประมาณนี้ครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ารับคลิปสวัสดีครับ